สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับนะคะ มานำเสนอ รถเก๋งมือสองแบบความประหยัดนะคะ คันนี้ประหยัดมากๆค่ะทุกท่าน ติดแก๊ส LPG มาด้วยนะคะ ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ รถพร้อมขับพร้อมใช้เลยนะคะ รถขับดีเจ้าของขายเองค่ะ วิ่งทางไกลได้นะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ ช่วงล่างนิ่งๆ เครื่องเกียร์ดีหมดเลยนะคะ เป็นรถ Mitsubishi Lancer ปี ศูนย์ห้า ค่ะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง สี่ บานค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ รถสวยขนาดนี้นะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวรถด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ